มาสูตรฮั่งบ่ายพี่น้อง <coughs> บวกคือเก่า 5 4 3 2 1 บวกตามหลัก 9 บวก 5 4 1 บวก 4 5 4 บวก 3 7 6 บวก 2 8 2 บวก 1 3 4 บวก 5 9 9 บวก 7 6 6 บวก 8 4 4 บวก 3 7 เอา 7 เป็นตัวตั้ง บวก 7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  7 บวก 7 4 4 บวก 7 1 1 บวก 7 8 8 บวก 7 5 ขีดไว้ หาตัวมาจับคู่พี่น้อง ครับผม 2 บวก 6 สองตัวล่างมาบวกกัน เป็น 8 8 บวก 7 8 บวก 7 ได้เท่าไหร่วะ 5 5 บวก 7 2 2 บวก 7 9 9 บวก 7 6 มื้อนี้ฮั่งบ่ายเฮาก็สิได้ 4 1 8 5 5 2 9 6 7 เฮาจะบ่เล่น 8 เฮาจะบ่เล่น มารอดูผลครับผม ไล่จับคู่ 4 5 4 2 4 9 4 6 1 1 5 1 2 1 9 1 6 8 8 5 8 2 8 9 8 6 สูตร เฮาสิสังเกตเห็นว่า ผมร่วมกันบวกนี่ บวก 5 4 3 2 1 มันบวกได้ 7 ผมก็เอา 7 เป็นตัวตั้ง 4 ตัว ได้ 8 ผมก็เอา 8 เป็นตัวตั้ง มาร่วมกันได้ 4 ผมก็เอา 4 เป็นตัวตั้ง ได้ 3 ผมก็เอา 3 เป็นตัวตั้ง ผลมัน วันที่ 13 มาวันที่ 14 เข้าบนตรง วันที่ 14 หลุด วันที่ 15 เข้าบนกลับเลข วันที่ 17 กับบนกลับเลข นี่วันที่นี่ก็ล่างกลับเลข นี่คือมื้อนี้ เอามาแทงมื้อนี้นั่นนะ พอสิเข้าใจบ่ครับผม มันสลับกัน คือจังสูตรมันบ่ทันเข้าคักปานใด อันนี้ก็พิจารณากันครับผม มื้อนี้ก็ 4 1 8 5 แล้วก็ 4 5 2 9 6 5 2 9 6 8 5 8 2 8 9 8 6 5 5 5 2 5 9 5 6 เอาเปลี่ยนผิดตัวนี้ 86 บนสิมาซะบ่ อ่ะ นี่แหละครับผม